สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะ ก็วันนี้พามาเช็คดวงนะคะ ก็วันนี้ทำนายในคนที่เกิดประจำวันละกันเนาะ เริ่มต้นคือคนวันจันทร์นะว่าช่วงนี้สถานการณ์โดยทั่วไปโดยรวมจะมีอะไรเด่นชัดเข้ามาบ้างนะ คนวันจันทร์เริ่มเลยละกัน คนวันจันทร์จะเด่นในเรื่องของการตัดสินใจนะ ใครตัดสินใจเรื่องงานเรื่องการเดินทางอยู่นะ ก็อาจจะต้องมีอะไรเข้ามาคิดเข้ามาเลือก น่าจะมีโปรเจกต์มีอะไรเข้ามาเลือกให้คุณตัดสินใจ มีตัวเลือกเข้ามานะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ อาจจะ มี เวลาไปทุ่มเทในเรื่องของการงานซะส่วนใหญ่ ส่วนความรักไม่หวือหวานะ ถ้าใครโสดสถานะโสดก็ยังเป็นของคุณอยู่นะตอนนี้นะ ในเรื่องของการงานจะเด่นมาก มีการตัดสินใจไม่ว่าจะเดินหน้าต่อหรือเลือกงานใหม่หรือเลือกโปรเจกต์งานอะไรเข้ามาให้คุณคิดนะ พิจารณา ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินใครที่รอคอยการเงินอยู่ ก็อาจจะมีข่าวดีแต่อาจจะช้านิดนึงนะ บางทีบางครั้งช่วงนี้คุณต้องรอคอยแล้วก็ลุ้นอยู่นะ ว่าจะได้เงินมากแค่ไหนว่าจะได้เงินเมื่อไหร่นะคะ ก็น่าจะเป็นแบบนี้สำหรับคนวันจันทร์ความรักยังไม่หวือหวายังไปเรื่อยๆนะ คนโสดก็ยังมีสถานะโสดอยู่ต่อไป รอคอยคนที่ใช่ละกันเนาะนั่นแหละ ต่อไปเรามาดูของคนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารนะจะมีการเปลี่ยนแปลงหลักๆเลยคืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเดินทางการงานนะที่มันจะเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันมากเข้ามาเหมือนกัน มีเรื่องเข้ามาปุบปับนะ บางทีก็จะมีข่าวดีที่คุณได้เจอได้ฟังนะ ก็ มีการตัดสินใจอะไร ที่เป็นความชัดเจนเกิดขึ้นเหมือนกันนะ แต่ น่าจะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีมากกว่านะ เรื่องงานก็ ไม่มีปัญหาอะไร บางคนก็อาจจะเปลี่ยนงานเพื่อ ไปหางานหรือได้งานใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิมนะ บางคนก็มีข่าวดีในเรื่องความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีบุตรบริวารที่อาจจะทำชื่อเสียงหรือความพอใจให้กับเรานะ ในเรื่องของความรัก มีเรื่องข่าวดีเข้ามา อาจจะ มีคน เข้าใจมีคนรักเราเข้ามาหาเราก็ได้ที่ก่อนหน้านั้นที่คุณอาจจะไม่ชอบ อาจจะไม่สนใจ อาจจะมีความรู้สึกที่มันเบื่อเบื่อเซ็งๆเกี่ยวกับความรัก แต่อาจจะมีความรักเข้ามาแบบกระทันหันเลยล่ะนะสำหรับคนวันอังคาร ต่อไปเรามาดูของคนวันพุธบ้างนะ ต่อไปคนวันพุธนะ คนวันพุธเด่นๆเลยในเรื่องของการทำงานหาเงินนะ สิ่งที่คุณได้ตั้งอกตั้งใจ ทำลงทุนลงแรงหรือว่าตั้งใจที่ ทำงานลงที่ผ่านมาแล้วมันจะ อาจจะมีผลตอบแทนกลับมาก็ได้ ผู้ใหญ่หรือมีคนสนับสนุนคุณนะ บางทีบางครั้งคุณอาจจะรอคอยในเรื่องของการเงินที่ใครหยิบยืมเอาไปก่อนหน้านี้เขาอาจจะเอากลับมาคืนคุณบ้างก็ได้นะ อาจจะยังไม่หมดแต่ก็ทยอยมาให้ มีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่นะ รายจ่ายเยอะไหมก็ยังมีเข้ามา ยังมีต้องจ่ายออกไปเยอะอยู่เนาะ แล้วก็ในบางทีคุณอาจจะได้เจอในเรื่อง ความวุ่นวายก่อนหน้านี้มันอาจจะจบสิ้นกันไปแล้วนะ อะไรที่มันเป็นวุ่นวายในชีวิต เรื่องทะเลาะเรื่องอะไรที่ใครมาคอยขัดแข้งขัดขาคุณนะ มันอาจจะ ซาลงไปบ้างนะ ชีวิตคุณอาจจะดีขึ้นมา จะมีความสุขมากมายขึ้นมามากกว่าเดิม มากกว่าก่อนหน้านั้นนะ บางทีก็จะได้ข่าวดีในเรื่องของบุตรบริวารที่อาจจะทำชื่อเสียงหรือทำให้คุณมีความสบายใจเกิดขึ้น แน่นอนความเป็นอยู่จะดีขึ้นนะ คนวันพุธจะเด่นๆในเรื่องนี้มากที่สุดเลย ต่อไปเป็นคนวันพฤหัสนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเหตุการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นใกล้เคียงกับเหตุการณ์ปัจจุบันหรือช่วงสิ้นปีนี้ หลักๆเลยเด่นๆเลยน่าจะมีในเรื่องของ การเงินนะ คุณอาจจะ มุ่งมั่นแน่วแน่ในการทำงานหาเงินนะ ช่วงนี้อาจจะพยายาม หาเงินหารายได้เข้ามา แต่บอกได้เลยว่าในอนาคตมันจะดีกว่านี้ ใกล้ๆนี้นะ อาจจะเป็น ช่วงมกราจะดีกว่าช่วงปลายปีนี้ก็เป็นไปได้ แต่การเงินก็น่าจะทยอยเข้ามาแล้ว ระวังมีเรื่องหรือเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันก็ได้ ที่อาจจะทำให้คุณแบบ มีความเบื่ออะไรสักอย่างนี่ถ้าเป็นเรื่องของการงานน่าจะหนักใจ ไม่น้อยเลยนะบางคนก็ มีงานเยอะมี ไม่ค่อยมีเวลาอะไรสักอย่างแต่ในเรื่องของความรัก ใครโสดบอกได้เลยว่าอาจจะอยู่ ในโหมดของความเงียบเหงาอยู่ไปก่อนนะรอคอยอีกนิดยังไม่ถึงเวลาที่เป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณนะแต่หากว่าใครมีคนรักมีครอบครัวแล้วก็ไม่มีอะไรที่โดดเด่นมากมายที่ว่า มันจะเป็นในเรื่องข่าวร้ายก็ไม่มีนะแต่คุณอาจจะมีงานหนักหรือก็อาจบางคนก็อาจจะมีเรื่อง หนักใจเดือดร้อนใจบ้างแต่ถ้าหากว่าเกี่ยวกับการเงินรออีกสักนิดเดี๋ยวคุณน่าจะได้เยอะกว่านี้นะแล้วก็เรื่องการงานที่คุณทำเยอะทำมากไป มันก็ไม่ใช่ว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะความสำเร็จในเรื่องของการงานกำลังรอคอยคุณอยู่มีคนสนับสนุนมีคนที่ชื่นชมยินดีกับสิ่งที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเดือนหน้าปีหน้ามันจะมีข่าวดีมากกว่านะตอนนี้รอคอยอีกนิดนะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะ ต่อไปคนวันศุกร์นะจะมีเหตุการณ์อะไรเด่นๆขึ้นมาบ้างคนวันศุกร์น่าจะมีความรู้สึกสบายใจขึ้นมาชัดเจนบางคนได้อาจจะเริ่มต้นในเรื่องของความรู้สึกดีๆกับใครสักคนหนึ่งนะคนคนนั้นอาจจะ มีความที่เป็นผู้ใหญ่ มากนะที่คุณรู้สึกว่าเขาอบอุ่นเขาเป็นผู้นำเขาให้คำแนะนำอะไรกับคุณได้คุณอาจจะไว้เนื้อเชื่อใจกับเขาแล้วก็อาจจะประทับใจเขาขึ้นมาเลยทีเดียวนะส่วนในเรื่องของการเงินที่หากว่าก่อนหน้านั้นคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะการเงินอาจจะไม่ค่อยโฟลว์ไม่ค่อยลื่นไหลเข้ามามากมายแต่ต่อจากนี้คุณจะมีความสบายใจขึ้นการเงินน่าจะมีความแบบ เป็น มีความมั่นคงขึ้นกว่าเดิมนะคุณจะสบายใจได้ส่วนในเรื่องของความรัก จะสบายใจขึ้นมาอาจจะมีความรู้สึกดีกับใครสักคนหรือใครคนนั้นเขาก็จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีนั่นเองคุณจะมีความสบายใจมีความอิสระแล้วก็รู้สึกว่า ชัดเจนเลยว่าคุณจะสบายใจขึ้นมากกว่าที่ผ่านมาอีกนะคนวันศุกร์ก็น่าจะดีขึ้นทั้งเรื่องการเงินการงานและความรักด้วยนะส่วนใหญ่การเงินกับความรักจะโดดเด่นนะคนวันศุกร์ต่อไปเรามาดูคนวันเสาร์กันนะคะ ต่อไปคนวันเสาร์นะ มีพลังงานโดดเด่นในเรื่องของความรู้สึกเยอะมากเลยนะ การเงินไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ยังไม่มีเรื่องโชคลาภเข้ามา ความรู้สึกคุณจะมีความรู้สึกใจฟูขึ้นมา อาจจะมีคนเข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณก็ได้ จากก่อนหน้านั้นที่คุณอาจจะต้องเดินออกมาจากความผิดหวังหรือต้องพยายามออกมาจากจุดที่แย่ๆของคุณนะ อาจจะเป็นอดีตที่เจ็บปวดเสียใจก็ได้ แต่ ถ้าหากว่าคุณได้ตัดสินใจออกมาแล้ว คุณก็จะพบกับคนที่ เข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ หรือคุณจะมีความรู้สึกที่กระชุ่มกระชวยขึ้นมา จะเด่นๆในเรื่องของความรู้สึกที่จะมีอิ่มฟูขึ้นมา ไม่ว่าใครจะมามอบให้คุณหรือคุณเจอใครเข้ามาเติมเต็มให้กับตัวเองให้กับความรู้สึกตัวเองนะ เรื่องการงานมีความโดดเด่นอาจจะมุ่งเน้นในเรื่องของการงานเยอะก็ได้ จะมีความชัดเจนเข้ามาในหัวใจในเรื่องของความรู้สึกจะเด่นมากสำหรับคนวันเสาร์นะ ต่อไปเป็นคนวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์น่าจะ โดดเด่นในเรื่องของการงานนะ บางทีก็มีความมั่นใจข่าวดีในเรื่องของการงานเข้ามาแน่นอนนะ ก่อนหน้านั้นอาจจะมีความวุ่นวายไม่สบายใจหรือต้องต่อสู้ดิ้นรนนะกับเรื่องการงานซะเป็นส่วนใหญ่มีความวุ่นวายมากพอสมควรนะ ก็จะมีความชัดเจนบางคนก็จะได้งานแบบ โปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหญ่เข้ามามีความสำเร็จเกิดขึ้นนะ ต่อไปในอนาคตยิ่งจะมีชื่อเสียงหรือความมั่นคงในเรื่องของการงานซะส่วนใหญ่นะ ก็ในเรื่องของการเงินก็จะทำให้ มีข่าวดีในเรื่องของการเงินเยอะขึ้น พัฒนาความมั่นคงฐานะทางการเงินเพิ่มขึ้น จะมีความสบายใจมากขึ้นกว่าเดิม ส่วนในเรื่องของความรัก อาจจะได้กลับไปเจอคน เก่าคนที่เคยรู้จักคนเดิมๆ หรือคุณอาจจะได้กลับไปพบเจอกับ คนที่คุณเคยรู้จักนะ ช่วงเทศกาลอาจจะไปเจอญาติพี่น้องที่ไม่ค่อยได้เจอกันนานอะไรประมาณนี้นะ ส่วนในเรื่องของอนาคตคุณก็อาจจะมีความมั่นใจมีความชัดเจนที่คุณคิดจะทำอะไรลงไปนั่นเอง ถ้าหากว่า กำลังมีความรัก กันนะ คุณน่าจะมี คิดว่าเขาเป็นคนรักที่คุณไม่อยากจะจากไปไหนที่คุณคิดว่าเป็นคู่ของคุณแล้วก็ได้น่าจะมีความสุขน่าจะมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นสำหรับคนวันอาทิตย์นะ มีข่าวดีในเรื่องของการเงินชัดเจน การงานชัดเจนนะ ความรักก็อาจจะได้พบเจอกับคนที่คุณรู้จักแล้วนั่นเองนะ ก็ครบแล้วสำหรับคนทั้ง 7 วัน ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า มาดูกันว่าคลิปต่อไปจะทำมาในรูปแบบไหนนะ จะใครที่รอคอยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็คอยติดตามกันละกันนะ ขอบคุณมากที่คอยติดตามนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ